สวัสดีพี่น้องปองไป เอฟ ซี แฟนคลับยายป่วงตีนเปิ่มลำเพลิน OFFiCIAL มาหยังละแดงใจวายอยู่น่ะก๋วยเตี๋ยว อืมก๋วยเตี๋ยวพอพดก๋วยเตี๋ยวยกซดอยู่กับคุณแม่สวัสดีค่ะแม่
สวัสดีค่ะ
<coughs> อีพ่อไปใส่ก่อน
พออยู่ในสวนผักค่ะปลูกผัก
อืม
ก๋วยเตี๋ยวยกซดกับขายอยู่ที่เก่าเด้อพี่น้อง
ขายขายพี่น้องเปิดอยุ่นมื้อนี้ยายป่วงก็มากินแซ่บหลายกินฮอด
ทางเจ้ามาส่งเอาเนื้อเนื้อไปเลย
อันนี้ก็เซาที่เจ้าบ่เซาบ้าน พี่น้องเบิ่งดู บ้านของหลายพะนะว่าในเฮียมันของหลายติแม่คนเพิ่นน่าสิเมียเมียนออกดีในคนเซาเนาะ
เขาเจ้าก็อยากให้เช่าอยู่เพราะว่ามันบ่เป็นตาอยู่แล้วปวกตัวบ่
เอาก็เมียนออกปัดกวาดเอาล้างดีๆอะเนาะคันให้เซาบอกข่อยเด้อรายแรก
เออให้มาอยู่นี่
อืมอยู่ใกล้หมดเจ้านี่แหละ
หวังว่าเจ้าบ่อยู่เขาเจ้าอยู่
ถ้าอยากขายตำบักหุ่ง <laughs>
เขาเจ้าเต็มอยู่เขาเจ้าอยากให้เช่าตัวเอานอนน่ะดิ
อืม
ที่แรกว่าสิเช่าตรงเรียนทางนี้ล่ะก็ไปเบิ่งแล้วมันหม้องอยู่
อืมของหลายติแม่
อืมแต่ของเขาเจ้าอ่ะตั้งแต่
เพิ่นไปอยู่ไสเพิ่นคือบ่ขนไปนำ
อ๋อคนไปอยู่กรุงเทพเขาเป็นคนรวยเด้บ่แม่นคนถูกเด้
เด้อ อืม
เขาเป็นคนรวยตอนพ่อแม่เขาเจ้าตายจากเขาเจ้าก็ไปเสียแล้วมันคนไปกินมันหม้องเช่าญี่ปุ่นก็ยังบ่บ่อยาก
เออ
เงินแต่ละเดือนเป็นเงินอิหยังเขาแน่อยู่นี่เจ้าก็คิดว่าเพิ่นสิขายที่น่ะเขาเจ้า
จงไว้นี่ล่ะเนาะ
เขาเจ้าเป็นคนอึดเงินนอกจากว่าอยากมาเฮ็ดธุรกิจนี่
อืม เคยมาถามนี่เทื่อหนึ่งกับปันประกันอึ่งเปาะกับแก้มมาถามอยู่นี่แหละเฮียนหลังนั้นก็เลยว่าสิติดต่อให้เงียบซื่อๆไปเลยแหม
เขาเจ้าบ่ให้เช่าเขาเจ้าสิเบิ่งคนเด้อันนี้ก็บ่แม่นเพิ่นโพดบ่บ่ให้เช่าเด้นี่เขาจันรู้จักเพิ่นแต่กี้นี่จันทำมาหากินขายก๋วยเตี๋ยวอยู่นี่ตลอด
อืม อืม
อยู่บ้านแพงนี่หมดเพิ่นเป็นพี่น้องกลุ่มนี้นำนะผมก็เลยให้มาเช่าซื่อนี่จันแมวก็ใส่รถมาขาย
เอ้าคันมันสิรกส่ำใดคันแม่นเพิ่นให้เช่าอีหลีก็สิเมี้ยนเอาล่ะเนาะ
อันนี้คนคนอยู่บ้านอยากอยู่ว่าเช่าคนเก่า ผู้ใดมาถามเพิ่นก็บ่ให้เซาเพิ่นสิพูดมาถามเพิ่นน่ะมา พอซื่อแต่ว่าเพิ่นเรียกตัวมันข่อย
แม่นอยู่
เห็นมันข่อยลำบากบ่มีหม้องอยู่หม้องเซานะบ่มีหม้องคอนขายของ คือพวกเพิ่นก็บ่ให้เฮ็ดแล้ว
อืม
มันก็เลยให้ เซา
สะดวกสบายพี่น้องติดหนทางใหญ่ อืม
บ่ได้เว้าให้เขาเจ้าฟังมีความเอ้ยชีวิตมันข่อย เจ้าสิให้นำ
<laughs>
เจ้าฮู้ว่า มีพดเป็นพี่เป็นน้องชายเพิ่นมีภาพ
เออ
เจ้าบ่ฮู้ชีวิตมันข่อยเป็นยังไง แต่ที่เจ้าเห็นนั่นแหละ น้องตัวก็อยู่ไปอยู่มันนะ
เออ
คือตัวรอดไปมัน
เออ
แสดงว่ามันจะบ่ฮู้เจ้าว่า อันหมู่ใหญ่เราคือมีเยอะเลยมันมีวงหมอลำเอง
อืม
เอาหมู่ข่อยพาไปเฮ็ดกินมันเนาะไปเจ้าบ่พี่น้องเด้ซั่นเนาะ
อืม แยกครอบครัวไปแล้วก็หากินไผกินมันตัวบัดนี้
เออเจอหาหาขอขอได้เยอะอยู่ แต่ที่เราก็บ่มีของบ่ เงินเราก็ดีได้มีค่ะ
อืม
นี่ที่ไปเรียกลูกน้อย ที่ไปต้องขายก๋วยเตี๋ยวแล้วบางทีซื้อรถเข็นให้เด้ที่แรกที่แรกเริ่มต้นเฮียนยัด
เออ
ก็แล้วซื้อ รถเข็นซื้อหม้อก๋วยเตี๋ยวซื้อถ้วยซื้อบ่วงตะกี้เงิน มันก็บ่แพงเนาะ
อืม
คือเบิ่งก๋วยเตี๋ยวจะได้สิบบาทบ่ค่อยขายมีเงินห้าร้อยซื้อของครบ แล้วก็ซื้อถ้วยซื้อหยังให้เบิด สองสามพันนี่ล่ะแล้วก็รถเข็นเก่าเจ้าขายให้
อืม
คันละ สี่ห้าร้อยจังซี่มันก็ได้แล้วได้กี่นะ
อืม
แล้วมันข่อยเลี้ยงเขาอยู่ฝากนี่ เดี๋ยวนี้มันสิได้เจ้ามันได้เงินหมื่น
ลงทุนเช้าหนึ่งก็หลายพันเลยติ
เดี๋ยวนี้ข่อยขายแต่ก๋วยเตี๋ยวอย่างเดียวนี่ต้องมีเงินสองพันไปตลาด
เออ
แล้วเส้นสิบ่ได้เต็มตู้นี่ได้เงินสองพันเพราะว่ามันมีแนวอื่น
แม่นแม่น
เส้นสิได้อย่างละโลสองโลมันก็ขายซุมื้อ มันถ้าซื้อแต่เส้นมันได้เต็มตู้กันเงินสองพัน
อืม
เพราะมันก็ขายก๋วยเตี๋ยว เนี่ยพันเนี่ยก็จะพันหนึ่งจะไปถ้าสมมติว่าขายปกติดีๆคือจังมันมีโควิดเนาะ อันนี้มันก็ระบาดมาคนท่านหูด้วยนี่ แล้วมันได้ยินขายดีเบิ่งอยู่ เนี่ยน่ะต้องลงมือละพันน่ะจ้ะเงินสองพัน
อืม
พันหนึ่งก็ไปซื้อเครื่องปรุงซื้อ ผักซื้อหญ้าซื้อตะโกงตะเกียบโอ้ยหลายอย่าง คันจะให้เซ็นเต็มตู้นี่คือสามพันค่ะแล้วก็มัน แล้ววันนี้โมนึงจะใส่เพราะสามพันบ่บ่มันมีต้นทุนแล้วมันก็เสียเล็กน้อยๆบ่
เออเออ
เสียเล็กน้อยๆอยู่มันก็เขาก็ต้องซื้อเพิ่มมาได้อันนี้
แม่น
มันก็คือเงินสามพันก็หมุนกินอยู่หัน
หมุนหันละอืม
เอออยู่หันบ่เบิดจักเที่ย ถ้าสิมาเห็นเป๊ะๆมือละพันมือละห้าร้อยบ่มีมันต้อง
อืม
หมุนอยู่หัน คันอยากให้ เห็นกำไรเป๊ะๆคือ จังหมู่ข่อยเอาแก้วมังกรมาขายบ่หันมันมันก็อยู่เพราะว่า เขาส่งให้สิบบาทแม่นหมู่ข่อยมาขายสิบห้าบาทหมู่ข่อยก็ได้สิบกว่าบาททั้งแจกทั้งแถมก็สิบบาทอยู่แม่นบ่ล่ะนั่นล่ะ ขายเบิดรถเงินสามสี่พันก็ได้
อืม
มาสี่ห้าร้อยโลนั่นล่ะเห็นไปทางสองสามมื้อ ขายก๋วยเตี๋ยวนี่หมดปีหมดชาติก็ได้แต่แค่หมูอยู่หั่น แล้วก็กู้รายวันมาแล้วก็ส่งรายวันเบิดแล้วก็บ่มีหอดแค่นั้น แต่ว่าคันถ้าถามว่าเป็นดีมันก็พอได้อยู่
แม่นอยู่
อืมมาเป็นเลยสักมา
<coughs> โควิดมันก็ชะงักเบิดเนาะ
เห็นบ่หลังงวดรถไฟ
อืม
ห้างบ่ได้หั่น มันก็เลยเป็นอยู่เอาไว้เที่ยงยังเงียบไปอยู่เนาะ ทำมาหากินได้จัง ซื้อเส้นมาสิ เจ้าว่าข้อยสิขายจักมื้อ
ข้อย ข้อยก็ขายอยู่กลุ่มเอ้ยอยู่ฝั่งพู้น แม่ๆขายดีดีบัดโควิดระบาดแฮ่งๆเงียบโอ้ย
แม่เพิ่นก็บ่กล้าเขาก็ย้านเฮาเด้
อืม ต่างคนต่างย้านกันแม่ๆแม่นเราก็ปลอดภัยไปคือกัน
อืมถ้าเฮาก็ย้านเขาเขาก็บ่กล้าไปใกล้
เขายายปอเขายายเอฟไปขายอยู่ร้านหน้าร้านฟ้าใส ก็ขายบ่ได้ดอก ช่วงนี้อย่าเลยอย่าลงทุนสิขายหยัง คนก็บ่ซื้อกินดอก <coughs> เพราะเขาซื้อไปกักตุนไว้แล้ว คืออยากปานใดเขาก็ต้องอดล่ะมันย้านย้านโรคย้านภัย
เพิ่นเงินก็ประหยัดไว้เนาะ
อืม
อันนี้แม่เคยขายได้นี่ลูกค้าเก่าเขาก็ซื้อแต่ว่าเขาซื้อใส่ถุง
อืม
ขายในเฮาขายเล่นไปถ้าบ่มีแนวเฮ็ดมาล่ะ เนี่ยเรื่องนี้ก็โทรสั่งเอา มาใส่ถังไว้สองสามมื้อเบิดก็สั่งมาขายเล่นนี่เดียว
อันตรายเนาะยามใดสิเบิดเป็นเอา โควิดโคดาก นาย หมอลำก็บ่ได้ไป อีน้องเฒ่าข่อยนี่แหล้ว จ้อวันที่ห้าอีน้องเฒ่าก็ได้
ฮะ
อีน้องเฒ่าก็จ้อแล้ววันที่ห้าเนี่ย
แบบไหน
งวดด้วย <laughs>
เจ้าก็ยังว่าตอนต้องก็ตั้งว่ามีเงินเก่าเงินเก่า มันข่อยอีหยัง ไปกู้อันนี่ถ้าซั่นบ่ละได้ลงรถ
เงินเก่าก็ใช้เบิดแล้วล่ะแม่เอ้ย
เอาไปเข้า
เดี๋ยวนี้ติดเหลือติดบัญชีอยู่ห้าร้อย
ยายพวง
จักยังพอ
เอาไปเขาอันรีไฟแนนซ์ออกมาอีกรอบนี้อันว่าสิตั้งใจไปนำมัน หมอลำปีนี้
พ่อใหญ่พจน์มาแล้ว
ก็เลย
เจ้าของก๋วยเตี๋ยวยกซด
ตอนนั้นมันมีโควิด
น้องชายแม่สุภาพ
เป็นไดพี่น้อง
โอ้ย เงียบคักเงียบแน่
ตลาดกับปิดเนาะมีหลายมืออยู่ซึ่งเปิด
เปิดบ่ได้ดอก
เปิดบ่ได้
ไม่เปิดเลย
เมื่อวานไปซื้อเนี่ยมาเฮ็ดหมูแดดเดียวส่งเขาบ่ได้เนี่ยเลย
บ่มี
เขากวนเบิดเลยในโลตัส
ว่าไปมันแม่อยู่กุสุมหมูอินเตอร์ไหม เจ้าเห็นปะ
เห็นเบิดคือกัน
ไว้บอก
แม่น
ก็ซื้อน้ำมันสามารถบ้านเฮานี่
สั่งสามารถเด้
แพง
แพงเลยร้อยห้าสิบ
นั่นละแพง รถตัดร้อยเศร้า
ร้อยเศร้าอยู่แต่ว่าเนื้อมันก็คนละอย่าง
เอาเนื้อมันกับเนื้อซีพีเด้หมูซีพีเด้น่ะ
พี่พี่เนี่ยมันอันตรายอยู่เดี๋ยวนี้ มันแท้เนี่ยกว่าโรงงานนี่อย่างนั้นที่มันเป็นโรงหลายๆ
แต่เขาก็คัดอยู่ดอกว่ามันก็บ่เป็นดอก
บ่หมูนี่มันเป็นหมูสดเนาะอันนี้มันร้อยห้าสิบมันก็หมูสดเนาะ
มันเบิดแล้วเขาก็เอามาอีกที่เราตัวรถจ้ะ
มันก็แม่นแต่เราต้องไปให้ทันแหม
อืม
เมื่อวานนี่จะว่าทั้งปลาทั้งปลาหมึกทั้งกุ้งอิหยังเบิดแอดแหลดแหมผักพุ่นบุญเป็นผักเป็นหญ้าหมู่นั่น
ของ บ่มี
เบิดเลย
ว่านแต่ผมไปผมบ่ได้เนาะได้เก็บมาเลี้ยงเอาเส้นบ้านเฮามาขาย
อืม เป็นหายหยังวะ
ก็อยู่ในเนื้ออยู่
เนี่ยเขา พูดอยู่บ้านเขาก็มากินรถเขา เขาโทษไปสิเขาก็เข้าไปเรียน
มาเริ่มขายมือแรกจำของโอ้ว่าถึงบ่มี
นี่ เออมาส่งร้านซอยบ่โทรสั่งแล้ว
หามเปรี้ยวมังกรตัว
มันเป็นตลาดน้ำบ่เขาไปหรอกอันตราย
ของใหญ่มาแต่ของใหญ่ไหม
ฮะ
ของใหญ่
เฮ็ดเอา
อืม
เฮ็ดเอาแต่บ่ได้ใส่ปลายเที่ยดอกกินเฮ็ดโชว์ซื่อๆแล้ว
อืม คือบ่ให้หลานนะ
ไม่ร้านเลย
คมเด้
เอาไปใส่ขังนั้นหนูอะฮะ
ฮะ
เอาไปล้างมันคง
มันหัว
เอาหากินเป็นเนาะหากินเก่งก็ดอก
เอาไปหลายแล้วทั้งแผลทั้งแผล
บ่ คือบ่มีฝา
ท่านได้เฮ็ดไส ท่านได้เตรียมการ
เฮ็ดให้แหน่สิไปยกสะดุ้ง
นี่บ่จะพูดมันก็สินอนบ่กัน
ฮะ
อยู่นอนไสมันบ่มีหม้องไปมันแดดไหม
แม่บ่หันแม่แล้วบ่ห่มตัว
น่าก็ทันได้อัด
อืมจักได้ด่า ท่านได้เฮ็ดหยังจักอย่างอยู่ นอนจังไหน
เดี๋ยวมีนะมันมันลมก็
เอาพี่น้องเดี๋ยวยายป่วงออกไปหาปลุกลูกกันไปไลฟ์สดกัน มาพ้อกันไหมพี่น้องอยู่ดีมีแห้งสำบายดี สำบายดี
หยอกผมมาก